สวัสดีครับ ผมลุงจ้อยอลเวง fishing thailand ครับ น้ำสุดแล้วครับ นี่ครับ ตัวแรกครับ สี่ครับ
อย่าไปโฆษณาเดี๋ยวเข้ามากันเยอะอีกนะ
ตัวแรกครับ
ไหนอ่ะ
เอฟ ซี ครับ ตัวแรกครับ นี่ครับ
โอ้กำเหลืองสวยเลย
นี่ครับ
ไม่บอกข้า
เอฟ ซี ครับ ตัวแรกครับ ยังลงเบ็ดไม่หมดครับ ตัวแรกครับ ตัวแรก ตัวแรกไม้แรกครับ <laughs> ตัวแรกไม้แรกครับ จากจากหยุดมานาน <laughs> จุดมาเบ็ดขึ้นลาเลยอ่ะ
อ่านึกว่าจ่าอยู่สิ
จ๋าไม่อยู่
กลับแล้วอ่ะ
น่าจะกลับแล้วมั้ง เออวันธรรมดาจ๋าทำงาน ตัวแล้วครับ โอ้ย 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 เนี่ยเก็บเบ็ดนะเนี่ย โอ้โหตัวนี้ดำมะเมี่ยงเลย แหมแล้วคุยด้วยกุ้งบางแตนตัวใสแหน่งเลย <laughs> เนี่ย ดำไปมุ่งเลย โดนครับ เอฟ ซี ครับ โดนครับ
เอาแค่ไหนอ่ะ
โดนครับ ครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้วันแรกครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวว่ากันนะครับ เพิ่งจะลงเรือวันแรกครับ แล้วก็เห็นปลาเขาแล้วครับปลาเขา เดี๋ยวดู ผลประกอบการครับ ดูกุ้งรวมครับ จะได้สักเท่าไหร่ครับ หลังจากหยุดมานานครับ มาลองวันแรกครับ ลองวันแรกครับ เดี๋ยวรู้ครับมันจะได้สักเท่าไหร่ หืม หลุด ฝากผลงานด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ หยุดไปนานครับหยุดไปนานครับ สองเดือนกว่าครับ ไม่ได้ลงเรือเลยครับ นี่น้ำเริ่มซุดเองครับ น้ำเพิ่งเริ่มซุดครับ แค่เริ่มสุดครับ มาลองวันแรกครับ เช็ดเรือดูเรือด้วย ก็โอเคครับ อะไรไม่รู้ครับ ซีครับอะไรไม่รู้ครับ กุ้งครับ กุ้งครับตามครับ น้ำเหลืองครับนี่ครับ น้ำเหลืองครับ นี่ครับ น้ำเหลืองครับ โดนแล้วครับ ครับ เอฟ ซี ครับ ทายเนี่ยไม่รู้ว่ากุ้งอุ้ยกุ้งหรือปลาก็ไม่รู้เนี่ย กุ้งกุ้ง กุ้งแน่นอน ดิ้นอย่างนี้เลยนะทีนี้มันติดกันสองคันเลย เนี่ยมันติดกันมาสองคัน งานเข้า อืม โดนครับ
ได้ฟอร์ใหม่แล้ว
<laughs> อุ้ยหนีบมือ โดนครับครับ เอฟ ซี ครับโดนครับ อุ้ยอุ้ยโดนไกลด้วย อันนี้โดนไกลด้วยโอ้ยหลุดจะไม่รู้ น้ำแรงด้วย โอ้ย โดนครับน้ำแรงด้วย โอ้ย น้ำมันแรง นี่ครับดูตัวดิ กำลังอ้วนเลยอ่ะ กำลังอ้วนเลยอ่ะเห็นครับ อืมกำลังอ้วนเลยอ่ะ กำลังอ้วนเลยอ่ะ ครับดูครับ เอาตัวเลยครับ เฮ้ยหนีบมือครับสองตัวเลยครับ ครับ เหลือนี้สองตัวเลยครับ สองตัวโดนครับ สีครับโดนครับ ย้อนแสงเลยครับเดี๋ยวหลบหลบแสงหน่อย บอกแล้วตะกี้มันกินอยู่เนี่ย โดนครับ โดนครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับโดนครับ นี่ครับ ดูตัวเลย โคตรสวยเลยอ่ะ ฮะ ตัวสุดยอดเลยอ่ะ เอฟ ซี ครับ วันนี้ไอ้เขาได้เขาตวง ใหญ่เนี่ย ต้นสองโลมั้ง กว่าจะเอาขึ้นหนุ่มไหม ปั่นทั้งเรือไปหมดเลยอ่ะ นี่เรือปั่นเลยอ่ะ เบ็ดต้องเก็บหมดเลยอ่ะ <laughs>
นี่เป็นตัวหนึ่งตายแล้ว
อะไร
ปลาบูไหมเรียกปลาบูไว้จ้ะ
ใช่
ชูชูนิ้วหน่อยครับ
เอา
ขอนิ้วหน่อย
ให้หนูด้วยนะ
ด้วยดิชูไหมจริงๆ
เอ
อือ ครับ
เราไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยเราได้ลง
นี่ครับ
YouTube ช่องไหนคะเนี่ย
อืม ฮะ
ช่องไหน
ช่องลุงจ้อยอลเวง fishing thailand ครับ
อะไรนะคะลุง
อุกจ้อยโอระเวง
จ้อย
สิบโลจิ๋ว
อลเวง
ใช้นี่ไปทำอะไรพี่
เขาคัดครับคัดไซส์คัดไซส์ เนี่ยครับวันนี้ครับ กุ้งกำลังอ้วนเลยตอนนี้
แล้วไม่ได้ออกช่องเก้าเลยนะ
โอ้
ร้านผมเนี่ย
เก้าขีดเหลือเก้า
ลุงจ้อย
อ่า
ไปเปิดดูได้เลย
ออก
โลสองเหลือเก้าขีด
เดี๋ยวเปิดให้ดู
ออกเนี่ยออก
เหลือเก้าขีดโลสอง
เห็นปอพูดอยู่ค่ะว่าได้ออกทีรายการทีวีด้วย
เอาครับ เอาครับ วันนี้ครับ
ลุงจ้อยไม่ธรรมดาเนี่ยตัวใหญ่มาก มา คิดว่าไม่โลเท่าไหร่
วันนี้ลุงจ้อยครับ
อืมติดตามก่อน
ลุงจ้อยครับวันนี้ครับตัวใหญ่ๆให้ไปก็ได้ครับ <laughs>
เอา
โลหกเหลือโลสาม
อยากจับ ตัวใหญ่นะขอเขาจะหนูขอจับหน่อยมันจะตายไหม
ครับ
อันนี้ไม่ใช่กุ้งธรรมดานะคะกุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำแท้ๆครับกล้ามเหลืองอันนี้กล้ามเหลือง
ตัวใหญ่
ครับกล้ามเหลืองกล้ามเหลือง
โอ้ของแท้ต้องอย่างนี้นะคะสด
อ่าของแท้ครับ
ๆอันนี้ตัวสองตัวนี้ประมาณ
กุ้งมันติดเงี้ยอยู่แล้วเนี่ย
เออดูที่ราคา
ครึ่งกิโลได้มั้งคะ
ไม่ได้ละสี่ขีดสองตัวสี่
โอ้โหเราจะสังเกตจากตรงนี้นะกุ้งแม่น้ำเพิ่งเคยเห็นกุ้งแม่น้ำแบบสดแบบ
ครับ ยังครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีใหญ่กว่านี้
เนื้อเป็นไงที่กินทานเป็นไง ฮะ เนื้อเป็นไงบ้างทานเมื่อกี้
ตัวประมาณ เจ็ดขีด
โอ้สุดยอดเนื้อเหนียวนึบตึกๆเลย
โอ้โหเคี้ยวไม่เข้าเลยเนี่ย
อืมคือกินตัวเดียวอ่ะมันมันเหมือนมันมันแน่นมากเลยค่ะ
แบบปีกายสองตัวสองตัวโลสามครับ
กินไปสองตัว โอ้
ใหญ่กว่านี้ครับ
โอ้
เก้าขีดเหลือหกขีด
ย
อ่าครับ
มันมันสู้เบ็ดไหมเนี่ย อันนี้ไซส์ใหญ่
เอาครับวันนี้ขอปิดคลิปก่อนครับ
ตกค่ะ
ปิดคลิปก่อนครับ สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ตัวใหญ่